ข่าวดีมาแล้วนะพี่น้องชาวสวนยางตอนนี้การยางแข่งประเทศไทยหรือว่ากยทเปิดให้ยื่นของเงินสนับสนุนปลูกยางแทนสวนเก่าสูงสุดเนี่ยถึงไร่ละสองหมื่นบาทรีบเลยนะ เพราะว่าเปิดให้ยืนเนี่ยแค่ถึง31มีนาคม2,569เท่านั้นใครที่มีสวนยางเก่าสมๆเนี่ยหรืออยากจะปลูกยางพัน์ดีรอบใหม่งานนี้ได้เงินทุนนะพร้อมคำแนะนำจากรัฐเต็มระบบเดี๋ยววันนี้เล่าให้ฟังเลยว่าใครมีสิทธิต้องใช้เอกสารอะไรแล้วแบบไหนจะได้เงิน2,000 20, 0บาทหรือว่า1 2 0 0 0บาทฟังให้จบนะจะได้ไม่พลาดของดี โครงการนี้เนี่ยก็คือโครงการส่งเสริมและก็สลับสนุนการปลูกแทนสวนยางของการยางแห่งประเทศไทยหรือกยทเป่าหมายก,ก็คือช่วยเกษตรกรที่สวนยางเสื่อมโทรมผลผลิตตกหรืออยากจะปลูกใหม่ให้ได้ยางพันธุ์ดีมีไรายได้ยั่งยืนขึ้นเปิดรับคำขอเนี่ยตั้งแต่1ตุลาคม2568 ถึง31มีนาคม2569ใครพร้อมแล้วก็ไปยื่นได้เลยนะที่สำนักงานกยทในพื้นที่ของตัวเองพูดง่ายๆก็คือถ้าสวนย่างเรามันสมตัดแทบไม่คุ้มหรืออยากจะปรับไปทำกเกษตรผสมผสานโครงการนี้เนี่ยเขามาช่วยนะเรื่องทุนเริ่มต้นให้เราได้เริ่มต้นใหม่แบบไม่ต้องควักจนหมดกระเป๋า ชื่อเต็มๆคือโครงการส่งเสริมและสลับสน,นการปลูกแทนสวนยางพาราปี2569โดยเงินสลนับสน,นก็ต่างกันนะตามรูปแบบของการปลูกแบบที่1ปลูกแทนด้วยยางพันดีได้รายละ20,000บาทสลับสน,นยาวถึง6ปีครึ่งแบบที่2 ปลูกแทนด้วยไม้ยืนต้นเศรษฐกิจเช่นมะข่าโมงพยุงสักทองได้ไรายละ12,000บาทสลับสนุน1ปีและแบบที่3เนี่ยปลูกแบบกเกษตรกรรมยั่งยืนหรือสวนยางอรายรยะเกษตรชามีไม้ยืนต้นหลักด้วยเนี่ย จะได้สูงสุดรายละสองหมื่นบาทเช่นกันฟังแล้วคือดีมากนะใครจะปลูกใม่หรือทำสวนผสมยั่งยืนงานนี้โอกาสทองของจริงแต่ก่อนจะไปยื่นเนี่ยก็อย่าลืมเช็คคุณสมบัติกันก่อนนะ ไม่งั้นเสียเที่ยวคุณต้องเป็นเกษตรกรนะที่ขึ้นทะเบียนกับกยทมีสิทธิ์ในที่ดินหรือว่าครอบครองอย่างถูกต้องตามกฎหมาย่วนยางเนี่ยต้องมีอายุ25ปีขึ้นไปหรือว่าอยู่ในสภาพสุดโทมและห้ามโค่นต้นยางก่อนนะก่อนได้รับอนุญาตจากกยทเด็ดขาดพูดง่ายๆก็คืออย่าเพิ่งรีบตัดกันนะถ้ายังไม่ได้รับใบอนุญาตเดี๋ยวจะหมดสิทธิ์เอาง่ายๆ ต่อมาก็เตรียมเอกสารให้ครบเพราะว่าถ้าขาดอย่างเดียวเนี่ยเขาก็ไม่รับด้วยนะบัตรประชาชนหนังสือแสดงสิทธิ์ในที่ดินตัวจริงถ้าที่ดินติดจ,จำนองก็ต้องแนบสำเนาที่รับรองจากสถาบันการเงินไม่เกิน6เดือนหนังสือมอบอำนาจนะถ้ามีตัวแทนไปยื่นแทน จากนั้นเนี่ยไปยื่นที่สำนักงานการยางแห่งประเทศไทยตามพื้นที่สวนยางของเราเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาจะช่วยตรวจเอกสารตรวจสภาพสวนแล้วก็ดำเนินการให้ครบทุกขั้นตอนหลายคนอาจสงสัยแล้วได้เงินยังไงบ้างอันนี้เขาจะจ่ายเป็นงวดๆนะตามระยะเวลาการปลูกและการดูแลสวนเช่นปีแรกเนี่ยได้เงินสนับสนุนปลูก ปีต่อๆไปก็จะได้ค่าบำรุงรักษานะยกตัวอย่างเช่นคุณเนี่ยทำสวนอยู่สุร,ราษฎร์มีสวนยางสิไร่โซมหมดเลยได้อนุมัติปลูกยางพันธดีคุณก็จะได้เงินสนับสนุนไปสอง0 0 0บาทนะเพราะว่า10ไร่เนี่ยคุณส0 0 0มื่นตอนนี้สวนใหม่ขึ้นเขียวสวย แถมมีรายได้เสริมจากการปลูกพืชผสมอีกทางหากนะและนี่แหละสิ่งที่โครงการนี้ตั้งใจทำให้ hey, ชาวสวนยางไทยเนี่ยกลับมามีรายได้มั่นคงยั่งยืนอีกครั้งหนึ่งย้ำอีกทีนะยืนเรองได้แล้วนะจนถึง31มีนาะคม2569เงินช่วยเหลือสูงสุดรายละ20,000บาท ต้องขึ้นทะเบียนกยทแล้วก็อย่าลืมนะห้ามโค่นก่อนอนุญาตใครอยากจะเริ่มสนใหม่หรือว่าปรับไปทำกเกษตรผสมก็อย่ารอช้าเลยนะรีบไปที่สำนักงานกยทในพื้นที่หรือว่าจะสอบถามก็ได้นะโทรไปที่02-433-2222และที่สำคัญแชร์คลิปนี้เนี่ยให้กับเพื่อนชาวสนยางก,กันด้วยนะจะได้รู้ว่าเงินทุนดีแบบนี้ก็มีจริง